สวัสดีครับ กระผมนายนิตินันท์ นามสกุลวงศ์ นักศึกษาข่างเทคนิค ระบบการขนส่งทางราง จะมานำเสนอวิธีการแยกเกรดรางรถไฟว่า จะมีวิธีการใดบ้าง ทุกครั้งที่เรานั่งรถไฟเดินทางรางเหล็กที่อยู่ใต้ล้อรถไฟนั้น เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้การเดินทางปลอดภัยและราบรื่น แต่คุณรู้ไหมว่ารางรถไฟไม่ได้ใช้เหล็กธรรมดา แต่มันมีหลายเกรดที่แตกต่างกัน เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย เหล็กรางรถไฟถูกผลิตให้มีความแข็งแรงสูง เพราะต้องรองรับแรงกระแทกจากล้อรถไฟตลอดเวลา โดยทั่วไปสามารถแบ่งออกเป็น 3 เกรดหลัก ได้แก่ 1 เหล็กเกรดมาตรฐาน R260 เป็นเหล็กที่นิยมใช้มากที่สุด มีค่าความแข็งอยู่ที่ประมาณ 260 HB เหมาะกับรางที่รับน้ำหนักปานกลางใช้กับรถไฟโดยสารและขนส่งสินค้าทั่วไป 2 เหล็กเกรดแข็งพิเศษ HS 370 ผ่านกระบวนการชุบแข็งที่หัวรางเพื่อเพิ่มความทนทานมีค่าความแข็งสูงถึง 370 HB ซึ่งทนทานต่อแรงกระแทกใช้กับรถไฟความเร็วสูง และรถไฟฟ้าในเมือง 3 เหล็กเกรดแมงกานีสสูง MN13 ผสมแมงกานีสสูงถึง 13% ทำให้มีคุณสมบัติทนต่อการสึกหรอเหมาะกับรางที่ต้องรับแรงกดดันสูงเช่นทางโค้งและจุดเปลี่ยนเส้นทาง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่ารางรถไฟเส้นไหนเป็นเหล็กเกรดอะไรมี 2 วิธีหลักในการแยกเกรดเหล็กรางรถไฟนั่นคือ 1. การสังเกตหัดบนรางบนรางรถไฟจะมีตัวอักษร และตัวเลขกำกับเช่น R260 หรือ HS 370 ตัวอักษรเหล่านี้บอกถึงเกรดของเหล็ก และโรงงานที่ผลิต ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์ R260 นั่นหมายความว่ารางนี้เป็นเหล็กมาตรฐาน แต่ถ้าเป็น HS 370 ก็แปลว่าเป็นเหล็กที่ผ่านกระบวนการชุบแข็งพิเศษ 2. การทดสอบในห้องปฏิบัติการโดยใช้วิธีวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมี เช่นการทดสอบด้วยสเปกโตรสโคปีทดสอบค่าความแข็งด้วยเครื่องวัดความแข็งบริเนล หรือรอคเวลตรวจสอบความทนทานต่อการสึกหรอ โดยจำลองแรงกดเหมือนที่เกิดขึ้นจริง ผลการทดสอบเหล่านี้ช่วยให้มั่นใจว่าเหล็กรางรถไฟที่ใช้งานมีความแข็งแรง และเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม สรุปแล้วเหล็กรางรถไฟมีหลายเกรดแต่ละแบบมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน เราสามารถแยกเกรดเหล็กได้จากรหัสที่พิมพ์บนราง และการทดสอบทางเทคนิค ดังต่อไปนี้ เหล็กเกรดมาตรฐาน R260 ใช้กับรางทั่วไป เหล็กแข็งพิเศษ HS 370 ทนแรงกระแทกสูงใช้กับรถไฟความเร็วสูง เหล็กแมงกานีสสูง MN13 ทนการสึกหรอใช้กับทางโค้งและจุดเปลี่ยนเส้นทาง หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องเกรดเหล็กรางรถไฟมากขึ้น ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ และติดตามช่องของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป